ผมรู้สึกว่าเธอเป็นบุคคลแห่งปีของจริงเนี่ยคือมันมีนักร้องคนไหนที่แค่ไม่มาร้องคอนเสิร์ตในประเทศไทย แค่ไม่มาทำคอนเสิร์ตในประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ไม่มาทำคอนเสิร์ตในประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแล้วทำให้ประเทศต่างๆเหล่านี้มานั่งทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างน่าสนุกสนานขนาดนี้ ผมบอกเลยว่ามันสะท้อนถึงอิทธิพลและความเป็นที่น่าต้องการ และแรงดึงดูดและความหอมหวนของศิลปินชื่อดังคนนี้ Taylor Swift นะครับร้องเพลงที่สิงคโปร์นะครับไม่ใช่แค่นัดเดียวนะฮะรอบนี้คอนเสิร์ตของเธอมีวันเสาร์ที่ผ่านมา สอง มีนาคมเสร็จแล้ว มีคอนเสิร์ตในวันที่ สี่ วันที่ เจ็ด วันที่ แปด และวันที่ เก้า มีนาคม และเธอไม่ไปประเทศอื่นในย่านนี้ เสร็จแล้วก็มีมุมมองของนายกรัฐมนตรีไทย แล้วก็มีมุมมองของสสของฟิลิปปินส์แล้วก็ยังมีมุมมองของผู้ซึ่งเป็นรัฐมนตรีซึ่งรับผิดชอบเรื่องนี้ในประเทศสิงคโปร์ คือเอาจริงๆไปไปมาๆเนี่ยนะฮะ หลายประเทศก็ต้องการให้ Taylor Swift เนี่ยไปทำคอนเสิร์ตแหละ เพราะว่ามันทำให้มีเงินสะพัด อย่างในกรณีของสิงคโปร์ก็มีคนตีเที่ยวบิน แล้วก็จองโรงแรมมากขึ้น เข้าใจว่าเงินสะพัดที่ฟิลิปปินส์ในรอบนี้เนี่ยอาจจะสูงถึงประมาณ สามร้อย ล้านดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ เก้าพัน ล้านบาท แต่ประเด็นก็คือว่าตกลงแล้วมันเป็นความผิดของใคร ไอ้สิ่งที่น่าตลกขบขันที่สุดก็คือว่าคุณได้ยินจากนักการเมืองและได้ยินจากสื่อสารมวลชนหลายประเทศ พยายามที่จะวิเคราะห์กันในย่านนี้ว่าโอ้โหทำไมสิงคโปร์เห็นแก่ตัวจังเลย แล้วก็มันเป็นเพราะสิงคโปร์จ่ายเงิน คือผมพูดตามตรงฮะ คุณไม่ต้องไปโทษสิงคโปร์หรอกฮะ จริงๆแล้วมันคุณต้องโทษ Taylor Swift แต่บังเอิญไม่มีใครกล้าวิพากษ์วิจารณ์ Taylor Swift ไง เพราะว่าเขาเป็นบุคคลแห่งปีจริงๆ ซึ่งตัวเขาเองอะแหละ คือคนตัดสินว่าจะรับข้อเสนอของสิงคโปร์หรือไม่ เขาไม่ต้องรับก็ได้ แต่เขาเลือกเองไงที่จะจัดคอนเสิร์ตในรอบนี้เนี่ยทีเดียวเนี่ยนะฮะหกวันเนี่ยในสิงคโปร์ หกวันหรือห้าวันเนี่ยไม่เป็นไรไม่ไปร้องที่อื่นเนี่ยร้องอยู่ที่เดียวเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเขาไปแค่สิงคโปร์ในรอบนี้ เพราะว่าเขาเลือกให้เป็นเช่นนั้น หนึ่งถึงเก้า มีนาคมเนี่ยเขาจะไปที่อื่นก็ได้แต่เขาไม่เอา คราวนี้มันก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้าไม่คิดอะไรมากว่าเดี๋ยวในรอบหน้าเพราะเขาวางแผนคอนเสิร์ตเนี่ยเมื่อเขาทราบถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งเป็นแบบนี้เนี่ยทีมงานคอนเสิร์ตของ Taylor Swift ซึ่ง Taylor Swift คุมเองเนี่ย เขาก็จะออกดำริออกมาว่าตกลงแล้วเนี่ยเฮ้ย จะมีคอนเสิร์ตที่ประเทศอื่นในย่านนี้ด้วยจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน แต่ไม่ต้องไปโทษสิงคโปร์ครับเพราะว่ารัฐบาลอื่นเนี่ย ก็มีหน้าที่ในการดึง Taylor Swift เข้ามาถ้าอยากได้จริงๆแต่สิงคโปร์เขาแค่อยากได้มากกว่า แต่ดีเบตนี้เอาจริงๆสำหรับแฟนๆ Taylor Swift นะฮะ ที่เขาจงรักภักดีกับ Taylor เขาไม่สนแล้วฮะประเทศตนเอง เพราะว่าไม่ว่าเทเลอร์จะร้องที่ไหนเขาไปที่นั่นแล้วเขาไม่บ่น แต่มันเป็นประเด็นทางการเมืองระหว่างหลายๆประเทศไง เพราะไม่มีใครกล้าว่าเทเลอร์ <laughs> ก็เลยต้องไปว่าสิงคโปร์